พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ มื้อนี้ปอยกับยูเต็นรถ เอ็ม ซี เก่าๆลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ มื้อนี้ปอยอยู่กับพี่ลัดดาวันนี้จ้า
อันนัว
เดินทางมาจากไหนกัน
จากอุดรจ้าคนโคราชจ้า
โอ้อุดร อุ้ยมาหอด
พ่อปีหนึ่งสี่สิบห้าจ้า
ตีหนึ่งสี่สิบห้า
นิดหนึ่ง
จ้า
มากับคุณพ่อคุณพ่อสวัสดีค่ะ เป็นจังไหนคุณพ่อ
พ่อจ้ะ
ครั้งแรกมาเมืองมาเห็นรถเป็นจังไหน
ชอบชอบใจ
สอบบอ จักเปอร์เซ็นต์พอจักเปอร์เซ็นต์หายจักเปอร์เซ็นต์ มาเห็นแล้วมาเห็นแล้วหายจักเปอร์เซ็นต์พอเอาความจริง
เก้าสิบเลยโอ้ขอบคุณหลาย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ ย
ก็ลอยโลก
<laughs>
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะอีกสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเอาไปจอดโชว์อยู่อุดรนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้
พอให้เก้าสิบห้าโอ้ ขอบคุณค่ะ
อันนี้หายจักเปอร์เซ็นต์
ไอ้ลอยเลย
ไอร้อยเปอร์เซ็นต์เออจัดไปมือดีมารับน้องนะคะเข้าแลมโบนะคะ
ให้ร้อยเลย
พี่ระดากระสือเงินสดนะจากอุดรวันนี้นะพี่นำรถไปต่อยอดธุรกิจนะคะก็ขอให้ ขับขี่ปลอดภัยนำพาแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะก็ไปขนเงินขนทองเนาะไปไปต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองหลั่งไหลมาเธอมานะพอเด้อวันนี้ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้าจ้า ค่ะ
พี่ระดาฝากแม่ฝากแม่ผู้ใดที่เมืองในแอน
แนะนำร้านนี้นะจ้า บริการดี สินค้าคุณภาพจ้า
จ้ะซื้อร้าน
ชื่อร้านเอ็มซีเก้าเก้า
โอ้
ลำลูกกาคลองเจ็ดจ้า
จ้า
อ่า
แนะนำร้านนี้จ้า
จ้า
ค่ะขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลาย ๆ นะคะสวัสดี
ๆ เด้
จ้า
อ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใจดีทุกคน
อ่า
ค่ะ